สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกับไทบ้านเลี้ยงเป็ดในมุม รักสวยรักงามนะคะ <laughs> ดอกไม้นั่นเองเนาะค่ะเนาะ คือน้องบอนสีของเรานั่นเองนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แต่เขาแตกพะเยาะพะแยะขึ้นมาเราก็ ไปนำเขาลงกระถางแค่นั้นนะคะบ่แม่นแค่นั้นหรอกค่ะ เราทำด้วยใจใจรักนะคะ เราก็เลยแบบว่า มีเขามาดูแลประมาณนี้นะคะ เรารดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะ กันรากเขาจะหักเนาะค่ะ กลัวรากเขาหักนะคะ มิฉะนั้นตอนนี้เราก็มาทำการ ย้ายน้องออกไปใส่กระถางเลยนะคะ ย้ายน้องออกไปใส่กระถาง เฮาบ่แม่นมืออาชีพนะคะ เฮ็ดงงๆงักๆก็อย่าคันเขียวเด้อค่ะ <laughs> เราต้องหาอันใหญ่ๆกว่านี้เนาะ อันนี้มันอันเล็ก มันดันขึ้นไม่ได้ รดน้ำให้ชุ่มแล้วนะ อุกันรากเขาขาด อุ๊ยอันนี้สวยงามอยู่เนาะค่ะ สวยงามสวยงามอยู่นะคะ จำชื่อกันไม่ได้นะคะ <laughs> โปรโมทไม่ได้ <laughs> ว่าเจ้าซื้อหยังว่าเจ้าซื้อหยังนะคะ จำชื่อกันบ่ได้นั่นเองนะคะ เฮ้ยจำชื่อกันก็บ่ได้ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ที่เป็นหน่อๆพอแตกหน่อเราก็จะเอาออกเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าต้นสูงแล้วเขา เหี่ยวเนาะค่ะ ใบเขาสลดนั่นเองเนาะ ใบเขาสลดนั่นเองนะคะ อันนี้ชื่ออะไรนี่ ลองเอาไปใส่กระถางดูก่อนนะคะ ว่า ให้เขามีใบขึ้นมาก่อนว่าเขาซื้อยังเนาะ ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรชื่ออะไรนะคะ จะมีลูกไม้ด้วยนะคะ เพราะว่า นะคะ เป็นอะไรเราก็รักหมดนั่นแหละเนาะค่ะ ที่เรา CF มาเราก็รักเขานั่นแหละ เราถึงได้ F มาเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ฮักก็บ่ F มาดอก <laughs> ถูกต้องแล้วครับนะคะ นี่ที่กำลังแตก หน่อขึ้นมาได้ค่ะนี่ ซ้ำนี้เขาเก่าเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าโตแล้วใบสลดนะคะ ใบเหี่ยวนั่นเองนะคะ มีสองราก <laughs> ให้เขาเจริญเติบโตก่อนแล้วค่อยมาดูหน้าตาเขานะคะ เรากิ้มไปใส่กะละมังนะคะ กะละมังก็ลอยน้ำด้วยนะคะ เพราะว่ากันรากบ่ให้รากเขากระทบกระเทือนเนาะค่ะ รากยาวเลยนะคะ รากยาวเลย ชื่ออะไรแล้วค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ว่าน้องเขาชื่อว่าหยังนะคะ เราเองก็ยังไม่รู้จัก อู้ โอ้ โอ้ โอ้ย เลยนะคะ ว่าเจ้านั้นชื่อหยัง เอาลงไป ดันไว้อีก นี่อีกกระถางนึงนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ นี่ถ้ายาวแบบนี้แล้วเขาจะใบจะสลดเนาะค่ะ อันนี้แตกเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ แตกหน่อเกือบทั้งหมดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเราจะทำไหวไหมนะ เราจะผสมดินใส่กระถางไหวไหมเนาะ อุ๊ย อันนี้รากก็ยาวแล้วนะคะ อันนี้รากยาวแล้วเนาะ รากยาวแล้วนะคะ เราจะผสมดิน เราจะทำกอกดินใส่กระถางไหวไหมนะคะ ทำคนเดียวเนาะ มันจะไม่มืดค่ำก่อนเลยเนาะค่ะ อึบ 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 ขาดก็ขาด ขาดก็ขาดไป <laughs> อันนี้เราไม่ได้ผ่าหัวเลยนะคะ แค่เราเอามีดกรีด กรีดตรงหัวเขาเนี่ยเนาะค่ะ กรีด กรีดให้เขากรีดลงตรงช่องนะคะ ให้เขาแตกเนาะ เหมือนกระตุ้นให้เขาเกิดนะคะ เหมือนกระตุ้น อันนี้แล้วก็ที่เป็นแตกหน่อออกมาแล้วก็จะออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นแตกหน่อเนาะ เพราะถ้าเป็นใบยาวแล้วเรากลัวใบเขาจะสลดนะคะ ที่ได้ทิ้งใบเนาะ นี่ อันที่เราไม่ผ่านะคะ อันนี้ก็คือตัด เอาจอมไว้เนาะค่ะ เอาจอมไว้นะคะ ชื่ออะไรโตมาค่อยดูกันนะคะ <laughs> จื่อบ่ได้เด้อค่ะ จื่อบ่ได้ จื่อบ่ได้จักหัวเด้อค่ะ ว่าชื่ออะไรนะคะ ว่าเจ้าชื่อหยัง ว่าเจ้าชื่อหยัง โอ้ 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 กระถางเขาคือเป็นงงงักงงงัก ปานแผ่นดินไหวแท้ โอ้ อันนี้ใบ รากเขาขาดนะคะ รากขาดแล้วพี่น้องรากขาดแล้ว เฮ็ดจังใดค่อยให้รากขาด เอาน้ำลดแล้วนะคะ ให้ดินเขาชุ่มเนาะค่ะ รากไม่เยอะนั่นเองนะคะ อันนี้เนาะ เอาวางไว้นะคะ ดูท่าอันนี้รากเยอะดีนะคะ รากเยอะรากเยอะนะคะ ว้าว รากเยอะนะคะ ไม่มีที่วางแล้วพี่น้องเอ้ย เยอะแล้วนะคะ เยอะแล้ว จะทำไหวไหม รากอันไหนเนี่ย รากอันข้างๆกันติ รากอันข้างๆกัน กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะเอาไหม นี่ก็รากดีนะคะ เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวเราไม่มีที่ใส่ เดี๋ยวเราจัดกระถางให้ไม่ทันเนาะค่ะ นี่ที่เราเพาะไว้อีกหนึ่งกระถางนะคะ เราจะเอาน้องที่แบบว่าแตกหน่อแล้วนะคะ ออกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเยอะแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยน ที่ใส่ไม้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแน่นกันเกินไปนะคะ หญ้าก็งามนะคะ อย่าถามชื่อนะคะจำไม่ได้เนาะค่ะ จะเป็นลูกไม้บ้าง เป็นใบหอก เป็น วันเสาร์ของเราที่บอนประจำวันเกิดเราก็ยังจำไม่ได้นะคะ ว่าอยู่ไปไหนแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบดูท่าเหมือนจะเป็นใบกลมเนาะค่ะเนาะ จะเป็นวันเสาร์ไหมเนาะ เป็นบอนประจำวันเกิดเรานะคะ วันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันเสาร์นะคะ โอ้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 ชึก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  รากงาสวยงามเลยนะคะ รากงามมากเลย ก่อนจะเอาเก็บเราต้องรดน้ำก่อนนะคะ เขายังไม่ได้รดน้ำไปเอาน้ำมารดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะขาด <laughs> เอาน้ำรดแล้วนะคะ เอายันรากเขาขาดเนาะ ต้องป้องกันไว้กรอนนะคะ ยังมีรากขาดอยู่เนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะค่ะ <laughs> โอ้ย ขาด ขาด อันนี้ก็ขาดนะคะ ขาด อันนี้ก็ขาดเนาะ ก้านดำนะคะ เราก็ชอบนะคะ บอนเนาะ โอ้ อันนี้รากก็ขาด ขาด ขาด สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้จะใช่ดาบขุนแผนไหม อันนี้ใช่ดาบขุนแผนไหมคะ <laughs> บอนที่เราเอฟมาจากใต้ก็เยอะนะคะ อะไรแดงๆ น่ะเนาะ กระเบนแดงหรืออะไรนั่นนะคะ แต่เราจำหน้าตาเขาไม่ได้แล้วเนาะ ต้องให้เขาเกิดขึ้นมาก่อนเนาะค่ะ ค่อยถามผู้รู้เอานะคะ <laughs> ผู้ใดรู้เขามาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เขามาเว้าให้ฟังแหน่ <laughs> อันลูกไม้นี่เขาพอรู้อยู่เนาะค่ะ <laughs> สีชมพู สีแดงแดงอะไรประมาณนี้นะคะ เราชอบนะคะ ลูกไม้เนาะ บอนบ้านๆ เราก็ชอบนะคะ แล้วแต่เนาะ ถ้ามันตรงสเปคเรา เราก็ชอบเนาะค่ะ ดูว่าเราจะทำไหวไหม เอาออกเยอะๆ เนี่ย กลัวเขาจะออกใบยาวก่อนนะคะ นี่ มีรากแล้วนะคะ มีรากแล้วก็ คือน้องเขารอดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปเอามาอีกหนึ่งกระถางก่อนนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งกระถางแต่ไม่เยอะเนาะค่ะ กระถางนี่มีประมาณที่แตกเป็นหน่อขึ้นประมาณสี่ห้าหน่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาทำรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ รดน้ำจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ อันนี้มันเป็นยังไงไม่ค่อยขึ้นดีเลย อ๋อ อันตามทำทีหลังนะคะ กำลังแตกตุมุติมิขึ้นเนาะ กำลังแตกขึ้นเอง แตกตามุตามิ แต่มีอันเดียวนี่แหละ เจ้าเดียวนี่แหละนะคะ ที่ยาว ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ชินบัญชรไหม จำไม่ได้แล้วนะคะ โอ้ย คือเอาขึ้นยากแท้พี่น้อง รากเยอะติ ว้าย รากเยอะจริงๆ คุณผู้ชม ดูรากเขา รากเยอะเลยนะคะ รากเยอะเลยนะคะ ต้นยาวนี่ใบสลดแน่นอนนะคะ อบไว้ก็สลดนะคะ แต่ที่เราเอาออกมาประมาณนี้ เราใส่กระถางแล้วเราต้องไปอบนะคะ ไปทำการอบทุกอันเลยนะคะ รอให้น้องเขาแบบว่าปรับสภาพได้ก่อนเนาะ ตามจริงแล้วเขาก็อยากเลี้ยงนอกตู้ เพราะเขาบ่มีตู้เนาะค่ะ แต่เราจะอบแบบเป็นกระโจมเอานะคะ เอาเท่าที่เรามีแรงทำได้เนาะค่ะ ออกรากอยู่ฝ่ายเดียว เขียวๆ ไม่รู้อะไรนะคะ <laughs> อะไรก็เอาเนาะ เป็นหยังมากก็เอาเมิดนั่นละ โอ้ย อันนี้มีรากเดียวพี่น้อง มีรากเดียว รากเดียว เหมือนฝนจะตกเลย เอาไหม อันนี้เอาไหม รากเยอะอยู่นะคะ แต่หน่อยังไม่ยาวเนาะ เอาแบบนี้แหละค่ะ พอรู้ว่าเขาแตกหน่อเราก็เอาไปลงกระถาง มันเหมือนทรายเลยเนาะ ดินอันนี้ ดินแบบ ดินปลูกอะไรเหมือนดินทรายเลย โอ้ย รากเข้าไปไกล นี่รากเดียวแต่ไปไกลขนาดนัก นี่รากเดียวแต่ไปไกล อ้าว ทีนี้หมดแล้วนะคะ อันที่แตกหน่อเนาะ อันนี้ก็แตกเหมือนกันแต่แตกสั้นๆอยู่นะคะ เราแบบว่ายังไม่มีรอรากเขาเนาะ นี่เห็นไหมคะ ยังไม่มีรากเลยเนาะ รอรากเขาก่อน ดินเป็นดานๆเหมือนดินทรายเลยค่ะ เป็นอะไรถึงเป็นแบบนี้เนาะ ดินแข็งๆ ทำดินเอาดินอะไรมาผสมเป็นดินปลูก มันคือแข็งคือดินทรายแท้ นี่นะคะ น้องบอนที่เราเอาออกจากกระถางนะคะ เขาสิแยกกระถางเนาะค่ะ ให้เขาอยู่กระถางใหม่นะคะ นี่อีกส่วนหนึ่งนะคะ มาดูว่าเราจะทำเสร็จไหมนะคะ วันนี้เนาะ <laughs> ที่ไทบ้านเลี้ยงเป็ดเฮ็ดหลายๆอย่าง ไทบ้านเลี้ยงเป็ดอยู่นะคะ ว่าสมควรแยกแต่ละแนวเนาะค่ะ แนวเกษตรหรือแนวเลี้ยงเป็ดจังซี่สมควรแยกเนาะ แต่ไทบ้านเลี้ยงเป็ดก็แบบประมาณว่าไม่สะดวกเปิดอีกช่องนะคะ เฮามีแต่ช่องดันเนาะ เพราะว่าไม่มีความสามารถนะคะ เป็นคนหลงคลิปนะคะ แบบเอาลงช่องนี้ คิดว่ายังบ่เอาลงไปลงซ้ำประมาณนี้ เรากลัวนะคะ เฮาก็เลยแบบขออนุญาตเฮ็ดไปจังซี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีผู้มาช่วยบริหารแล้วเราจะแยกนะคะ <laughs> ตอนนี้เฮ็ดคนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวบริหารคนเดียวก็เลยทำได้แค่นี้นะคะ ยังไงขอโทษด้วยนะคะ นี่ดินเราผสมไว้นานแล้วนะคะ วิธีผสมดินเราก็ดูจากช่องใหญ่ๆเขาเอานะคะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดก็เบิ่งจากช่องอื่นๆเอาเนาะค่ะ แล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยผสมผสานเอาเอง เอาที่วัตถุดิบเรามีนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะคะ หลังจากที่เราผสมกระถางแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิทำพิธีเอาลงกระถางนะคะ <laughs> ไซส์ใหญ่ๆก็ใส่กระถางใหญ่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ ใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะ กระถางแบบใหญ่จังแบบใดล่ะว่าติ ใหญ่ๆเนาะค่ะ เราผสมดินแล้วนะคะ สูตรดินก็ตามที่ไทบ้านเลี้ยงเป็ดเว้าไปเนาะค่ะ ก็คือดูจากมันมีบ้านที่เขาบอกสูตรอยู่นะคะ เงยขึ้นจักหน่อยได้บ่กล้อง มือเขามีแต่ขี้ดินเลยค่ะ นี่อันต้นใหญ่เราก็ใส่กระถางใหญ่ไปนะคะ ใส่กระถางใหญ่ไปแล้วนะคะ อันนี้อันใหญ่รองลงมา อันใหญ่รองลงมาก็ใส่กระถางรองลงมานั่นเอง แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละต้น แต่ละท่านสิมักเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะ เราไม่มีสูตรนะคะ เราก็ทำไปตามความเหมาะสมของเฮานั่นเองนะคะ แต่ว่าสูตรของเพิ่นแบบใดเฮา คุณผู้ชมค่อยไปดูเอาเองนะคะ แต่ของเฮานี่ ดูจากช่องใหญ่เข้ามาแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอยเฮ็ดเอาเอง เพิ่มเติมเอาเองนะคะ เพิ่มเติมเอาเองนั่นเองนะคะ เราชอบแบบไหนก็ทำไปเลยเนาะค่ะ เราจะเอาคัดเฉพาะต้นที่ใหญ่นะคะ อันต้นเล็กเราก็ เราเอาน้ำออกก่อนเนาะ เอาน้ำออกก่อนเนาะค่ะ ที่เฮาเอาน้ำออกก็เพราะว่าเป็น โอ้ย ตำกล้อง เป็นการว่าบ่ให้รากเขาอันนี้นั่นเองเนาะค่ะ รากเขาเสียหายเนาะ ดูพี่น้อง ดูความพยายามที่จะเกิดของบอนสีนะคะ เพราะว่าเขาก็ย้านสูญพันธุ์คือกันเนาะค่ะ เขาพยายาม ขนาดอยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะ เขาก็ยังพยายามขึ้นมาเนาะ เฮาเทดิน เฮาเก็บดินไว้นะคะ เฮาบ่เอาดินถิ่มเนาะ ดินที่อัน ขออนุญาตนะคะ ดินในกะละมังนั่นค่ะ นี่เฮาอันเทดินออก เฮาก็เลยเจอเนาะ รู้ว่าเขาพยายามเกิดขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ สุดยอดมากเลยนะคะ นี่อันส่วนที่ยังบ่มีกระถางนะคะ วันพรุ่งนี้เราค่อยมาเตรียมกันใหม่นะคะ นั่นดินนะเฮาเนาะ นี่กระถางเราที่จะมาเตรียมอันใหม่นะคะ นี่อันที่รอน้องเขานี่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ สำหรับอันที่กำลังแตกหน่อเนาะค่ะนี่เนาะ ใส่อย่างนี้เลยนะคะ ใบจะได้ไม่สลดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีใบยาวแล้ว ไทบ้านเลี้ยงเป็ดดูแลบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยดูแลตอนแตกหน่อดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าตอนใบยาวแล้วนะคะ กลัวใบเขาจะสลดเนาะค่ะ นี่เฮาคอยดูกันว่าจะเป็นวันเสาร์ไหมนะคะ เพราะว่าวันเสาร์จะเป็นบอนใบกลมนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ นะคะ คุณผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ